เอาเป็นว่าเรามาชมลีลาและเทคนิคตามแบบฉบับของเด็ก8ขวบกันดีกว่าครับ Ladies and Gentlemen ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน มามันส์กับ JET SKI พันดุจากน้องเฮงกันเลย ประเดิมด้วยการนั่งขับ โชว์ลีลาเข้าโค้งอย่างพลิ้วไหว นั่น ปล่อยมือโชว์เก๋าอีกต่างหาก ต่อเนื่องโดยการลุกขึ้นนั่งคุกเข่า จัดหนักลุกขึ้นยืนโชว์การทรงตัว และโชว์เหนือบังคับทิศทางขาเดียว ก่อนจะนอนในท่าซุปเปอร์แมนโชว์พลิ้วดุจดังการร่ายมนต์สะกดคนดูแบบนี้โอ้โห เชื่อแล้วล่ะครับว่าเจ้าหนูคนนี้เก่งจนวินาทีสุดท้ายจริงๆแม่ข้าน้อยขอคารวะ นี่แหละครับจากเด็กชายธรรมดาธรรมดา ที่ต่อไปเบื้องหน้าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของวงการ JET SKI เมืองไทย ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งน้องเฮงสรยุทธเฮ่งเสงอัศวินน้อย